เป็นวันครบรอบวันเกิดของผมวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ก็ได้ เรียนเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพนับถือกันมาร่วมพบปะสังสรรค์ซึ่งก็จัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ซึ่ง ก็ วันปีนี้ผมได้จัดที่ โรงแรมปทุมธานีเพชรจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็น ย่าน บ้านของผม ต้องขอขอบคุณ พี่น้อง ทุกท่าน มาจากหลายๆที่ทั้ง จังหวัดตรังนครศรีธรรมราช แล้วก็ ภาคใต้หลายจังหวัดและภาคเหนือเชียงใหม่แล้วก็ ทั่วประเทศก็ ผมดีใจมากครับวันนี้ที่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ ทั้งๆที่ผมเป็นข้าราชการเกษียณแล้ว แต่ก็ เพื่อนพ้องน้องพี่ยังมา อุ่นหนาฝาคั่งก็ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่าน ที่สนับสนุนทั้งอาหารเครื่องดื่ม ก็ ทราบว่า อิ่ม หมีพีมันไปทุกท่าน ในโอกาสต่อไป ถ้าผม มีอะไรให้เพื่อนพ้องน้องพี่พี่น้องสื่อมวลชน ที่ผมจะรับใช้ได้ผมก็ยินดีครับและ วันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้ง เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนที่มา รวมทั้งผู้สื่อข่าวด้วยขอบคุณครับ
ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่โตราชทัณฑ์ น้องๆก็ขอให้พี่โต พบเจอสิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง ตลอดไปและตลอดปีนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับวันคล้ายวันเกิดวันนี้ขอให้พี่โตราชทัณฑ์อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขมากๆครับผม
ขอให้ปู่
วันนี้วันเกิดปู่ก็ขอให้ปู่อยู่กับน้องนานๆ มีความสุขมากๆ
ดูแลน้อง
ดูแลน้องไปนานๆ ขอให้ปู่มีความสุข ยิ่งๆขึ้น ขอให้ปู่ร่ำๆรวยๆ
สวัสดีครับผม วิมลมิตรปล้องครับอดีตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาส เป็นเพื่อนรักกับผบ.อุทัย นะรู้จักกันมา30กว่าปี แต่ที่ประทับใจที่สุดเนี่ย วันหนึ่งผมไปเป็นผบ.เรือนจำนราธิวาสผบ.อุทัยไปเยี่ยมผมให้กำลังใจว่า เฮ้ยต้องสู้นะเพื่อน ที่นี่ เพื่อนมีโอกาสที่จะแจ้งเกิดได้ที่นี่ไม่มีใครมาได้นกเว้นมึง วันนี้เป็นวันเกิด คนอื่นไม่มาไม่ว่าแต่ไอ้มนมึงต้องมา ก็เป็นความประทับใจนะในหมู่เพื่อนฝูงนะเราอบรมมาด้วยกันเรียนมาด้วยกัน ลำบากมาด้วยกันแล้วก็เป็นผบ.รุ่นเดียวกันผบ.อุทัยเป็นผู้ที่ จิตใจ เมตตารักเพื่อนฝูง ผมก็ถือว่าผมมีเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง นะที่ผมได้มาวันนี้ นะไม่ได้มาด้วยอะไรหรอกครับมาด้วยใจด้วยความรักเพื่อน เขาไม่ใช่เพื่อนเก่าผมแต่เขาเป็นเพื่อน ปัจจุบัน คือไม่มีอดีต เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา นะครับ เขาดูแลผมเขาช่วยเหลือผมมาเหมือนกันนะ ระหว่างที่ผมเป็นผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยมีอะไรผมก็ต้องปรึกษาเขาขอความช่วยเหลือจากเขา สุดยอด นะครับผู้ชายคนนี้ผมถือว่าสุดยอดในกรมราชทัณฑ์ อนาคตข้างหน้าเขาไปเป็นเลขารัฐมนตรี นะเขาก็ตั้งใจที่จะ ให้ผมได้ มาช่วยเขามาเป็นที่ปรึกษาให้เขาอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่า เราเป็นทีมงาน ให้เกียรติ เชื่อใจกันว่าเราอยู่ด้วยกันได้ ในโอกาสวันเกิดของท่านผบ.อุทัย ผมก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เขาบอกว่าเขาอายุ99 ปีหมอบอกว่าเขาเริ่มไอ แสดงว่าเขาต้องอยู่เกินร้อย นะครับก็ขอให้ผบ.อุทัยมีอายุเกินร้อย มี ความสุขกับเพื่อนฝูง ช่วยการทำงาน ดูแล เพื่อนฝูง คนนี้เขาชอบช่วยเพื่อนนะครับ เขาบอกว่า เขามีความสุขที่สุดที่ได้ช่วย เขาเป็นผู้ให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะมากได้นะครับ ก็ขอขอบคุณ นะที่ผบ.อุทัยเขาให้เกียรติผมเชิญผมมาร่วมงาน ผมก็ได้มาทำหน้าที่เพื่อนที่ดีที่สุดของเขาคนหนึ่งเหมือนกันครับขอบคุณครับ